การมีคุณค่าในสายตาของแฟนเก่า สามอย่างเนี้ยที่มันทำให้คนเห็นคุณค่าของคุณครับ วันนี้ถ้าเขาคิดว่าคุณเป็นความสุขเขาจะทิ้งไหมหรือว่าเราจะเลิกกันไหมไม่เลิกครับ วันนี้เขากลับคิดว่าคุณไม่ใช่ความสุขครับ เพราะงั้นเรื่องนี้คุณไม่สามารถไปเล่นได้ครับ คุณเหลือช้อยสองตัว ทำให้เขาเกิดความกลัวกับทำให้เกิดความหวังครับ คุณต้องทำให้เกมนี้การเดิมพันของเขามันสูงครับ และเขาจะเห็นคุณค่าของคุณครับหนึ่งครับ ในเรื่องของความเซ็กซี่ครับสองครับ ความหอมครับสามครับ โปรไฟล์คนเวลามาส่องคุณนะมันคือสิ่งแรกที่เขาจะดูคุณครับ บางคนไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโปรไฟล์เลย คิดว่าเออเขาต้องรักฉันที่ความดีการ support การสนับสนุนการให้ยืมเงินการช่วยลูกพี่ลูกน้องของเขาการช่วยญาติพ่อแม่พี่น้องของเขาเขาต้องสำนึกบุญคุณ คุณคิดผิดครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ